สวัสดีครับทุกท่าน หวัดผมดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่หายสนิท แต่วิดีโอนี้มีความสำคัญมาก และคิดว่าจะรอช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะผมจะมาวิเคราะห์แนวทางการเจรจาของทรัมป์ต่อข้อเสนอของประเทศต่างๆ ที่รีบเข้าไปเจรจากับเขา และก็ได้เริ่มต้นเจรจาไปแล้วก่อนประเทศไทย ซึ่งผมจะขออนุญาตเห็นต่างกับอีกหลายท่านนะครับ ที่อาจจะมองว่าทรัมป์เป็นคนที่บ้าบิ่นและคาดเดาอะไรไม่ได้เลย เพราะสำหรับผมแล้วผมกลับคิดว่าเขาเป็นคนที่มีจุดยืนและรูปแบบที่ชัดเจนมาก และอ่านได้อย่างชัดเจนหากเรารู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการนั้นคืออะไร และที่น่าสนใจนะครับก็คือทรัมป์เข้าใจถึงความไม่สมมาตรของอำนาจต่อรอง หรือ bargaining power asymmetry เป็นอย่างดี และเขาก็เล่นเกมนี้ด้วย โดยที่เขาตระหนักว่าสหรัฐมีแต้มต่ออย่างมหาศาลจากการที่เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีอำนาจที่จะกำหนดกติกาฝ่ายเดียวได้ ทรัมป์จึงได้ใช้ความได้เปรียบนี้อย่างเต็มที่ในการกดดันคู่เจรจาที่มีอำนาจต่อรองน้อยกว่า ให้ต้องแข่งกันในการเอาใจสหรัฐ ซึ่งแตกต่างกับนักการเมืองสายวาทกรรมที่มักจะมีแต่คำพูดและหลักการที่สวยหรู แต่มีแนวทางปฏิบัติที่ไม่ชัดเจน หรือที่เรียกว่า NATO หรือ No Action Talk Only และสัปดาห์นี้เราก็ต้องมาลุ้นกันแล้วนะครับ เพราะเข้าใจว่าใกล้จะถึงคิวของประเทศไทยแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นเรามาฟังการวิเคราะห์กันก่อนนะครับว่าแนวทางการเจรจาของทรัมป์กับประเทศก่อนหน้าประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไร หลักการพื้นฐานอันดับแรกของทรัมป์เลยนะครับก็คือการอ้างถึงความเท่าเทียม ซึ่งเขาเรียกร้องให้ประเทศคู่ค้าลดกำแพงภาษีและอุปสรรคทางการค้าที่กีดกันสินค้าของสหรัฐเพื่อให้มีความเท่าเทียมกัน ซึ่งเราจะเห็นตัวอย่างอย่างชัดเจนในกรณีของญี่ปุ่นนะครับที่ทรัมป์ได้วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับการเก็บภาษีข้าว เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ และอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีอื่นๆ ที่ทรัมป์ได้พูดอย่างแมนๆเลยนะครับว่าสหรัฐจะปฏิบัติต่อญี่ปุ่นแบบเดียวกันกับที่ญี่ปุ่นปฏิบัติต่อสหรัฐเพื่อความเป็นธรรมและนอกจากนี้นะครับทรัมป์ก็ยังเชื่อมโยงกับเรื่องของความมั่นคงอย่างชัดเจน โดยที่ผูกประเด็นเรื่องของความร่วมมือด้านความมั่นคงเข้ากับข้อตกลงทางการค้าตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือกรณีของเกาหลีใต้และญี่ปุ่นที่ทรัมป์ได้เรียกร้องให้ช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายทางการทหารของสหรัฐในการรักษาฐานทัพในประเทศเหล่านั้นแลกกับการผ่อนปรนภาษีนำเข้าและในแง่ของกลยุทธ์การเจรจาทรัมป์ได้ใช้วิธีแยกแยะมิตรและคู่แข่งอย่างชัดเจนโดยที่ให้เงื่อนไขที่ผ่อนปรนกว่ากับพันธมิตรอย่างใกล้ชิดอย่างเช่นอังกฤษในขณะที่กดดันจีนอย่างหนักที่สุดและเขาก็ใช้แนวทางตามพื้นฐานของความสัมพันธ์ซึ่งก็คือประเทศที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐอย่างเช่นอังกฤษก็จะได้รับเงื่อนไขที่ดีกว่าประเทศที่มีความระแวงอย่างเช่นเวียดนามและท่าทีการเจรจาของทรัมป์มักจะเป็นแบบหนักแน่นแต่ไม่ปิดประตูเพราะเขาพร้อมที่จะเจรจากับประเทศที่ยอมทำตามเงื่อนไขแต่ว่าทรัมป์ก็ไม่รีบร้อนจนกระทั่งเสียเปรียบทรัมป์มักจะกล่าวคำว่าไม่จำเป็นที่ต้องรีบเจรจา เพราะทรัมป์รู้ดีว่าฝ่ายตรงข้ามต้องการข้อตกลงมากกว่า และเขาก็ยังนิยมใช้วิธีการเจรจาแบบทวิภาคี ซึ่งก็คือการเน้นเจรจาแบบรายประเทศ แทนที่จะผ่านองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อให้สหรัฐมีอำนาจต่อรองที่สูงกว่า และเงื่อนไขที่ทรัมป์มักจะเรียกร้องในการเจรจาก็คือการให้ประเทศคู่ค้าเพิ่มการนำเข้าจากสหรัฐ โดยเฉพาะสินค้าเกษตรและก๊าซธรรมชาติเหลวเราจะเห็นได้ชัดในกรณีของเกาหลีใต้และญี่ปุ่นที่ถูกเรียกร้องให้ซื้อก๊าซ แอล เอ็น จี จากสหรัฐมากขึ้น เพื่อช่วยลดการขาดดุลการค้า อีกเงื่อนไขที่สำคัญก็คือการเรียกร้องให้บริษัทต่างชาติมาลงทุนในสหรัฐมากขึ้น โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมรถยนต์ ทรัมป์ใช้กำแพงภาษีกดดันให้บริษัทรถยนต์ของญี่ปุ่นและยุโรปย้ายฐานการผลิตเข้ามาในสหรัฐแทนที่จะผลิตในประเทศอื่นแล้วส่งเข้ามาทรัมป์ก็ยังดึงพันธมิตรต่อต้านจีน โดยชักชวนให้ประเทศคู่ค้า ตัวอย่างเช่นอินเดียแสดงจุดยืนร่วมกับสหรัฐในการต่อต้านนโยบายทางการค้าของจีน และการที่จีนใช้อินเดียเป็นทางผ่านของสินค้ามายังอเมริกา และนี่ก็คือกรณีศึกษาของการต่อรองกับประเทศต่างๆนะครับ กรณีของญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมาก เพราะเป็นพันธมิตรที่สำคัญของสหรัฐแต่ก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากนโยบายภาษีของทรัมป์ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมรถยนต์ที่ถูกเก็บภาษีสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสินค้าอื่นๆก็ถูกเก็บภาษี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทรัมป์มีข้อเรียกร้องหลายประการกับญี่ปุ่น ทั้งการลดกำแพงภาษีของข้าวที่สูงถึง เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ การเปิดตลาดสินค้าเกษตรให้กับสหรัฐมากขึ้น และการหยุดแทรกแซงค่าเงินเยน ซึ่งทรัมป์กล่าวหาว่าญี่ปุ่นจงใจทำให้ค่าเงินเยนอ่อนค่าเพื่อให้ได้เปรียบทางการค้าและนอกจากนี้ก็ยังต้องการให้ญี่ปุ่นซื้อก๊าซธรรมชาติเหลวจากสหรัฐมากขึ้น และเพิ่มความร่วมมือด้านกลาโหม ญี่ปุ่นตอบสนองด้วยความระมัดระวัง นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นยืนยันว่าจะไม่ยอมทรัมป์ง่ายๆ เพียงเพื่อรีบปิดดีลเท่านั้น แต่ก็จะไม่ใช้มาตรการตอบโต้ทางภาษีกับสหรัฐเพื่อแสดงความจริงใจแต่ญี่ปุ่นก็กำลังร่างข้อเสนอเพื่อเอาใจสหรัฐ ซึ่งอาจจะรวมถึงการนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากสหรัฐมากขึ้น และการผ่อนคลายกฎการนำเข้ารถยนต์ของสหรัฐ และการเปิดตลาดสินค้าเกษตรบางประเภท ส่วนอินเดียเป็นประเทศที่เดินเกมอย่างเร็วเป็นพิเศษในการตอบรับการเจรจากับสหรัฐ หลังจากที่ทรัมป์ได้ลดภาษีจาก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั่วคราวเดิมทีทรัมป์มองว่าอินเดียเป็นนักรีดภาษีมานาน เพราะเก็บภาษีนำเข้าสูงในหลายหมวดของสินค้า และมีกฎระเบียบที่ทำให้บริษัทของอเมริกันเข้าไปทำธุรกิจได้ยากมาก ข้อเรียกร้องของทรัมป์ก็คือให้อินเดียลดภาษีนำเข้าสินค้าของสหรัฐที่อินเดียเก็บสูงและลดอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษี และที่สำคัญก็คือต้องการให้อินเดียร่วมมือต่อต้านนโยบายทางการค้าของจีน ซึ่งอินเดียก็ตอบรับอย่างรวดเร็วด้วยการยอมลดภาษีสินค้าสหรัฐกว่าครึ่งหนึ่งของรายการทั้งหมดมีมูลค่าราว สองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ และยังสั่งเข้มให้ด่านศุลกากรไม่ให้มีการส่งสินค้าเวียนผ่านจากจีนไปยังสหรัฐเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ส่วนสหภาพยุโรปถูกกำหนดภาษีนำเข้าสินค้าไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งครอบคลุมประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าที่ส่งมายังอเมริกา ทรัมป์มองว่ายุโรปได้เอาเปรียบสหรัฐมานาน โดยเฉพาะการเก็บภาษีแวตและการเก็บภาษีสินค้าของสหรัฐที่สูงมากนอกจากประเด็นด้านการค้า ทรัมป์ก็ยังเชื่อมโยงกับความมั่นคง โดยวิจารณ์ว่ายุโรปควรจะเพิ่มงบประมาณป้องกันประเทศในเนโตและมีจุดยืนร่วมกับสหรัฐในปัญหาระหว่างประเทศมากขึ้นท่าทีของยุโรปก็คือแข็งกร้าวแต่เปิดช่องเจรจา โดยได้มอบหมายนายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนีของอิตาลี ซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับทรัมป์เป็นตัวแทนในการเจรจา บรรยากาศของการเจรจาเป็นบวก แต่ก็ยังไม่มีข้อตกลงที่ชัดเจน เกาหลีใต้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่ทรัมป์ใช้ยุทธศาสตร์ผูกโยงการค้ากับความมั่นคงอย่างชัดเจน โดยที่กำหนดภาษีเอาไว้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พักเอาไว้ชั่วคราวทรัมป์ได้เรียกร้องให้เกาหลีใต้ลดการเกินดุลการค้ากับสหรัฐ ซื้อก๊าซ แอล เอ็น จี จากสหรัฐเพิ่มขึ้น เจ็ด ล้านตันต่อปี และร่วมลงทุนในโครงการท่อส่งก๊าซใน阿拉สกา และเพิ่มงบของการสนับสนุนฐานอเมริกันในเกาหลีใต้ รัฐบาลเกาหลีใต้ก็ส่งสัญญาณที่จะยอมทำตามบางข้อเสนออย่างเช่นการเพิ่มการนำเข้าพลังงานจากสหรัฐ การเจรจาร่วมทุนท่อก๊าซใน阿拉สกา และการพิจารณางบประมาณสนับสนุนฐานสหรัฐเพิ่มเติม ถึงแม้ว่าประชาชนบางส่วนจะไม่เห็นด้วยกับการจ่ายเงินเพิ่มให้กับสหรัฐ และเวียดนามก็เป็นกรณีที่น่าสนใจมาก เพราะแสดงให้เห็นถึงความไม่สมมาตรของอำนาจต่อรองอย่างชัดเจน โดยที่ถูกกำหนดภาษีนำเข้าเอาไว้สูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรุนแรงที่สุดในบรรดาประเทศที่เจรจากับสหรัฐในรอบนี้ทรัมป์มีท่าทีที่แข็งกร้าวต่อเวียดนามอย่างเป็นพิเศษ โดยได้กล่าวหาว่าเวียดนามเป็นผู้ที่ละเมิดการค้าได้เลวร้ายกว่าจีนเสียอีก และมองว่าเวียดนามเป็นผู้ได้ประโยชน์จากสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐรอบแรกมากเกินไป โดยเฉพาะจากการที่บริษัทจีนหลายแห่งย้ายฐานการผลิตมายังเวียดนาม เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีนำเข้าสหรัฐซึ่งข้อเรียกร้องของทรัมป์ที่มีต่อเวียดนามก็มีอยู่หลายประการ ทั้งการซื้อสินค้าเกษตรและอุปกรณ์ทางการแพทย์จากสหรัฐเพิ่มขึ้นการเข้มงวดเรื่องของการส่งออกสินค้าที่มาจากจีนและเวียนผ่านไปยังสหรัฐ และการจำกัดการลงทุนของจีนในเวียดนาม และที่น่าสนใจก็คือ เพราะว่าเวียดนามพึ่งพาตลาดของสหรัฐมากที่สุด ซึ่งคิดเป็น ยี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมดของเวียดนาม และนี่ก็คือเหตุที่ทำให้เวียดนามมีอำนาจต่อรองที่น้อยที่สุดด้วยถึงแม้ว่าเวียดนามจะมีความสัมพันธ์ทางการทูตและความมั่นคงกับสหรัฐที่ดีขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งประเด็นนี้ชี้ให้เห็นว่าทรัมป์ให้น้ำหนักกับผลประโยชน์ทางการค้ามากกว่าความร่วมมือทางด้านความมั่นคงในภูมิภาค โดยรัฐบาลเวียดนามก็พยายามที่จะตอบสนองด้วยการประกาศแผนที่จะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และสินค้าเกษตรจากสหรัฐมากขึ้น ด้วยมูลค่ามากกว่า หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้าและเข้มงวดในการตรวจสอบแหล่งกำเนิดของสินค้าว่ามาจากจีนหรือไม่ แต่ดูเหมือนกับว่าทรัมป์จะยังไม่พอใจและยังคงกดดันด้วยภาษีในอัตราที่สูงต่อไป กรณีของเวียดนามแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าประเทศที่เคยได้ประโยชน์จากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนในยุคแรกกลับถูกทรัมป์กดดันหนักที่สุดในยุคที่สองซึ่งทั้งหมดนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงการต่อรองที่ไม่สมมาตรและการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐที่ไม่เพียงแต่ต้องการที่จะกดดันจีนเท่านั้นแต่ยังต้องการรักษาผลประโยชน์ทางการค้าของตนเองในทุกสนามของการแข่งขันแต่เราจะคิดผิดหากเราเชื่อว่าการเจรจาแบบทวิภาคีจะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศที่สามด้วยทีนี้เรามาดูกันว่าการต่อรองแบบทวิภาคีของทรัมป์กับประเทศหนึ่งจะส่งผลกระทบแบบลูกโซ่ต่อประเทศอื่นอย่างไรบ้างซึ่งก็คือประเทศไทยของเราจะได้รับลูกหลงอย่างไรได้บ้างจากการเจรจาของประเทศอื่นกับสหรัฐญี่ปุ่นมีระบบปกป้องเกษตรกรในประเทศอย่างเข้มงวดโดยจำกัดโควต้าของการนำเข้าข้าวสารสำหรับการบริโภคปีละ หนึ่งแสน ตันหรือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการบริโภคทั้งหมดในจำนวนนี้สหรัฐได้ส่วนแบ่งโควต้าราว หกสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือออสเตรเลียไทยและไต้หวันข้าวที่นำเข้าเกินกว่าโควต้าก็จะถูกเก็บภาษีสูงถึง สามร้อยสี่สิบเอ็ด เยนต่อกิโลกรัมซึ่งคิดเป็นประมาณ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาโลกแต่หากญี่ปุ่นยอมเปิดตลาดข้าวตามข้อเรียกร้องของทรัมป์แต่เน้นการนำเข้าจากสหรัฐเป็นหลักเพื่อเอาใจวอชิงตันผู้ที่จะได้ประโยชน์ก็คือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในสหรัฐที่จะได้โควต้าเพื่อส่งออกข้าวไปยังญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นและผู้บริโภคของญี่ปุ่นก็อาจจะได้ซื้อข้าวในราคาที่ถูกลงเมื่อมีอุปทานนำเข้าเพิ่มขึ้นแต่ในทางกลับกันผู้ที่จะเสียประโยชน์ก็คือเกษตรกรญี่ปุ่นที่จะต้องเผชิญกับการแข่งขันที่มากขึ้นและประเทศผู้ส่งออกข้าวเจ้าเดิมอย่างเช่นไทยและออสเตรเลียที่อาจจะสูญเสียส่วนแบ่งตลาดให้กับข้าวของอเมริกาไทยในฐานะของผู้ส่งออกข้าวคุณภาพสูงให้กับญี่ปุ่นก็อาจจะสูญเสียคำสั่งซื้อบางส่วนถึงแม้ว่าปัจจุบันประเทศไทยจะส่งออกข้าวไปญี่ปุ่นราว สามแสน ตันต่อปีหรือคิดเป็นประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของตลาดข้าวนำเข้าในญี่ปุ่นและกำลังหวังที่จะใช้จังหวะที่ญี่ปุ่นขาดแคลนข้าวในการเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดและในด้านของพลังงานปัจจุบันสหรัฐเป็นผู้จัดหา แอล เอ็น จี อันดับสี่ให้กับเกาหลีใต้หรือคิดเป็น สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้า แอล เอ็น จี ทั้งหมดในเกาหลีใต้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งรองจากออสเตรเลียกาตาร์และมาเลเซียนอกจากนี้สัญญาระยะยาวหลักของเกาหลีใต้กับกาตาร์ประมาณ เจ็ด ล้านตันต่อปีก็กำลังจะหมดอายุลงซึ่งทรัมป์ก็กดดันให้เกาหลีใต้นำเข้าพลังงานจากสหรัฐมากขึ้นโดยเกาหลีใต้ตกลงที่จะเพิ่มการนำเข้า แอล เอ็น จี จากสหรัฐอีก เจ็ด ล้านตันต่อปีและร่วมลงทุนในโครงการ แอล เอ็น จี ใน阿拉สกาหากเกาหลีใต้ทำตามข้อเรียกร้องนี้ผู้ที่ได้ประโยชน์ก็คือบริษัทพลังงานของสหรัฐที่จะได้ตลาดระยะยาวเพิ่มขึ้นทันที เจ็ด ล้านตันต่อปีซึ่งมีมูลค่ามหาศาลส่วนเกาหลีใต้เองก็จะได้แรงจูงใจเชิงนโยบายก็คือสหรัฐจะยอมผ่อนปรนภาษีนำเข้าจากเกาหลีใต้ลงเล็กน้อยแต่ในทางกลับกันกาตาร์ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดเพราะหมายถึงการสูญเสียตลาดของการส่งออก แอล เอ็น จี ไปให้กับอเมริกาส่วนออสเตรเลียซึ่งเป็นผู้ส่งออก แอล เอ็น จี รายใหญ่อันดับหนึ่งให้กับเกาหลีใต้ถึงแม้ว่าจะไม่เสียตลาดเดิมโดยตรงแต่ก็สูญเสียโอกาสในการขยายตลาดเพิ่มเพราะก่อนหน้านี้ออสเตรเลียก็กำลังฉวยโอกาสในช่วงที่กาตาร์กำลังจะหมดสัญญาเพื่อครองส่วนแบ่งในเกาหลีใต้มากขึ้นหรือแม้แต่การที่สหรัฐได้เปิดเจรจาและผ่อนผันภาษีให้กับอินเดียก็ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อประเทศในอาเซียนที่แข่งขันโดยตรงกับอินเดียในตลาดของสหรัฐหลายประเทศในอาเซียนถูกกำหนดภาษีที่สูงกว่าอินเดียมากอย่างเช่นเวียดนามที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กัมพูชา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลาว สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมียนมา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไทย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อินเดียเริ่มต้นที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผลที่ตามมาก็คือเมื่ออินเดียได้รับสิทธิพิเศษทางการค้าผู้ผลิตในเวียดนามไทยอินโดนีเซียก็อาจจะถูกแทนที่บางส่วนโดยผู้ผลิตจากอินเดียในตลาดของสหรัฐเพราะสินค้าจากอาเซียนเจอกับภาษีที่สูงกว่าทำให้ไม่สามารถแข่งขันทางด้านของราคาได้ยกตัวอย่างเช่นเวียดนามซึ่งส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และเสื้อผ้าไปยังสหรัฐซึ่งมีมูลค่าสูงมากและเคยได้อานิสงส์จากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนในยุคแรกอาจจะสูญเสียความได้เปรียบหากสินค้าจีนถูกแทนที่ด้วยสินค้าจากอินเดียแทนที่จะเป็นจากเวียดนามและในขณะที่กัมพูชาซึ่งพึ่งพาการส่งออกเสื้อผ้าไปยังสหรัฐก็จะเสียหายจากภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่รออยู่เมื่อเรามองในภาพรวมแล้วเราก็จะเห็นว่านโยบายการเจรจาการค้าแบบทวิภาคีของทรัมป์จะนำไปสู่ผู้ชนะและผู้แพ้ที่ชัดเจนในเวทีโลกผู้ชนะหลักก็คือสหรัฐที่จะได้เงื่อนไขทางการค้าที่ดีขึ้นเพิ่มการลงทุนและการจ้างงานในประเทศและผู้ชนะรองก็คือประเทศที่ยอมทำตามและได้ดีลพิเศษกับสหรัฐอย่างเช่นอินเดียญี่ปุ่นและยุโรปในบางเงื่อนไขแต่ในทางกลับกันผู้แพ้ก็อาจจะเป็นประเทศขนาดเล็กที่มีอำนาจต่อรองจำกัดในการเจรจาแบบตัวต่อตัวก็จะเสียเปรียบอย่างมากโดยเฉพาะเมื่อต้องแข่งขันกับประเทศที่ใหญ่กว่าอย่างเช่นอินเดียในการที่จะเอาใจทรัมป์ผู้นำสิงคโปร์ลอเรนซ์วองก็ได้แสดงความกังวลว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ระเบียบโลกเต็มไปด้วยความตามใจตัวเองและการกีดกันประเทศขนาดเล็กซึ่งมีกำลังต่อรองจำกัดในการเจรจาแบบตัวต่อตัวกำลังจะถูกมหาอำนาจกำหนดเงื่อนไขและสุ่มเสี่ยงที่จะถูกกันออกไปนอกเกมถึงแม้ว่าในระยะยาวแนวโน้มนี้อาจจะผลักดันให้ประเทศที่เสียเปรียบจะต้องมองหาพันธมิตรทางเลือกอื่นอย่างเช่นชาติอาเซียนและเม็กซิโกก็อาจจะหันไปเพิ่มสัมพันธ์กับจีนซึ่งอาจจะนำไปสู่การแบ่งขั้วทางเศรษฐกิจของโลกออกเป็นสองค่ายการค้านำโดยสหรัฐและจีนแต่วันนี้เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนสำหรับประเทศไทยของเราต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมทั้งอาจจะสูญเสียความได้เปรียบในตลาดข้าวของญี่ปุ่นและเสียเปรียบในการแข่งขันกับอินเดียในตลาดของสหรัฐแต่เราก็ต้องพิจารณาหาจุดยืนที่สมดุลระหว่างมหาอำนาจทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าทรัมป์ได้ออกแบบเกมการต่อรองนี้มาอย่างชาญฉลาดโดยใช้ขนาดของตลาดอเมริกาเป็นแรงกดดันอย่างมหาศาลกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันระหว่างประเทศคู่ค้าที่ต้องแย่งชิงกันเอาใจสหรัฐเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีที่รุนแรงสิ่งที่ทรัมป์เข้าใจอย่างลึกซึ้งก็คือความไม่สมมาตรของอำนาจต่อรองระหว่างสหรัฐกับประเทศอื่นๆตลาดของสหรัฐมีความสำคัญต่อผู้ส่งออกทั่วโลกมากกว่าที่ตลาดของประเทศใดประเทศหนึ่งจะมีความสำคัญต่อสหรัฐกฎเหล็กของเกมนี้ก็คือประเทศไหนที่ต้องการตลาดของอเมริกามากกว่าประเทศนั้นก็จะเสียเปรียบในการเจรจาทรัมป์ใช้ความจริงข้อนี้ในการบีบบังคับให้ประเทศต่างๆต้องทำตามเงื่อนไขของเขา ยุทธศาสตร์นี้กับการเจรจาแบบทวิภาคี การแยกแยะมิตรและคู่แข่ง และการเชื่อมโยงประเด็นการค้ากับความมั่นคง ถูกวางแผนมาอย่างรัดกุม จนยากที่ประเทศขนาดกลางอย่างประเทศไทย จะหลีกเลี่ยงการเสียเปรียบ โดยเฉพาะในระยะสั้นนี้ ตราบใดที่เรายังไม่มีอำนาจต่อรองพอ ไม่ว่าจะเป็นด้านของตลาด ความมั่นคง หรือพันธมิตรที่เข้มแข็ง เราก็ยากที่จะต่อกรกับเกมที่ถูกวางกติกาโดยมหาอำนาจอย่างเช่นสหรัฐ ในระยะสั้นเราคงต้องยอมรับความจริงว่านี่เป็นเกมที่เราจะเสียเปรียบ แต่เราก็ควรจะหาจุดที่เสียน้อยที่สุด พร้อมกับการวางแผนระยะยาวเพื่อลดการพึ่งพาตลาดของสหรัฐ และสร้างความหลากหลายในพันธมิตรด้านการค้าของเรา ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ผมไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านมีมุมมองอย่างไรในเรื่องนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำวิดีโอเหล่านี้มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมเรียนรู้จากท่าน ท่านเรียนรู้จากผม เราเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ